อยากกินกะเพรานึกถึงกะเพราไวกิ้ง เนื้อแองกัสเป็นเนื้อพรีเมียม แล้วก็เป็นเนื้อ age มากกว่าเนื้อธรรมดานะ เพราะฉะนั้นนะอร่อยกว่าถ้าใส่ในกระเป๋านะครับนะไม่ใช่ไม่ใช่ใส่ในกระเป๋าใส่ในกระเป๋าใช่ <laughs> พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับนะ สวัสดีครับ ผมชื่อพรีเบนนัวตัวผมชอบกินอาหารไทยนะครับนะชอบกินกะเพรามากครับ แล้วก็แฟนมีร้านอาหารที่รังสิตเป็นชื่อกะเพราไวกิ้ง ทำไมชื่อกะเพราไวกิ้งเพราะว่าผมเป็นคนไวกิ้งผมมาจากประเทศเดนมาร์กนะแล้วก็ประเทศเดนมาร์กร้อยกว่าปีที่แล้วแล้วเป็นเราเป็นไวกิ้ง แฟนแล้วก็ผมนะครับเราคิดว่าโอเคเราขอ develop เอ่อกะเพราแต่เป็นกะเพราไทยจริงแต่ รวม ไวกิ้งเพราะฉะนั้นเราชอบกินที่สแกนดิเนเวียเราชอบกินแองกัสเนื้อแองกัสเราใส่หน่อยจากสแกนดิประเทศสแกนดิเนเวีย ใน กะเพราที่ประเทศไทยแต่เป็น กะเพราจริง ผมคิดว่ามีฝรั่งเยอะชอบอาหารไทยนะแล้วในเวลาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ปีแล้ว ผมไปทางประเทศเยอะ มีอาหารไทยที่ทางประเทศด้วยแต่ไม่ได้เป็นอาหารไทยจริง นะผมชอบ กินอาหารไทยจริงๆแล้วก็เผ็ดคิดว่าตอนนี้บอกว่ามีคนฝรั่งมาที่นี่ด้วยแล้วก็ กินอาหารไทยตลอดเวลาเขาเข้าใจแล้วอาหารไทยจริงคืออะไร ในกะเพราเป็นเป็น ingredient ธรรมดาแล้วก็เรามีเรามีสาม choice เป็นไส้ไส้ปูได้ แล้วก็ใส่ หมูกรอบได้แล้วก็ใส่เนื้อแองกัสนะเพราะฉะนั้นเป็นกะเพราเอ่อคอ quality มากกว่าธรรมดาแต่ว่า ต้องโฟกัสราคาด้วยเพราะฉะนั้นเป็น quality มากกว่าธรรมดาแต่ว่าราคาเป็นแฟร์นะไม่ใช่แพงกว่า เราทำหมูกรอบนะสดมากแล้วก็เป็น fresh ทุกวันบอกว่าเราร้านเราเอ่ออยู่ใกล้ตลาดไทยนะครับ ผัดไทยเรามีด้วย ในผัดไทยเรา ซอสเป็นซอสพิเศษ ซอสเราทำเองด้วยนะจุยซี่มากกว่าธรรมดานะครับนะรสอร่อยกว่าด้วยนะครับนะ กะเพราไวกิ้งเป็นร้านออนไลน์ Delivery ร้านอยู่ที่รังสิตแต่ว่าเป็นเป็น on Delivery เบอร์โทรศัพท์เป็น ศูนย์ หก สาม สอง หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า นะครับนะเปิดทุกวันแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มไม่มีวันหยุดนะครับนะแล้วก็เรามีแอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันที่ไทยนะเป็น LINEMAN เป็น Food Panda เป็น Grab Shopee นะครับนะแล้วก็ Robinhood นะครับ อยากกินกะเพรานึกถึงกะเพราไวกิ้ง